สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอเรื่อง อัปเดตเทรนด์บัญชี สี่จุดศูนย์ เทคโนโลยีกับนักบัญชี พนักงานบัญชีเป็นตำแหน่งสำคัญที่มีผลต่อการดำเนินธุรกิจของทุกบริษัท เพราะเป็นผู้ที่เห็นภาพรวมผลประกอบของบริษัทได้ดี สุดยอดทั้งกำไรและขาดทุน เพราะฉะนั้นสิ่งที่พนักงานบัญชีเห็นจึงไม่ใช่แค่ตัวเลข และยังสามารถวิเคราะห์ความเสี่ยง และช่วยปรับกลยุทธ์ในการจัดการการเงิน และรู้ถึงการจัดสรรงบประมาณที่จะทำให้ธุรกิจได้กำไรมากขึ้น ดังนั้นพนักงานบัญชียุคดิจิทัลควรมีทักษะมากกว่าสายงานตัวเอง โดยเฉพาะความรู้พื้นฐานด้านเทคโนโลยีกับนักบัญชีเพื่อนำมาปรับใช้ให้เป็นประโยชน์ในการพัฒนางาน สร้างมูลค่าให้กับองค์กรสำหรับที่สำหรับน้องๆที่จบใหม่ความรู้เหล่านี้ช่วยเพิ่มโอกาสในการสมัครงานได้มาก ดังนั้นเราจึงมาสำรวจเทคโนโลยีกับนักบัญชียุคใหม่ควรรู้กันดีกว่า
เอ ไอ Artificial Intelligence เอ ไอ หรือปัญญาประดิษฐ์เทคโนโลยีที่ทำให้สิ่งมีชีวิตฉลาดเป็นกดคิดและทำงานได้เองอัตโนมัติ เชื่อไหมว่าในชีวิตประจำวันเราเจอกับ เอ ไอ ตลอดเวลา แค่คุณหยิบสมาร์ทโฟนขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นระบบการแปลภาษา การแจ้งเตือน หรือปลดล็อกหน้าจอด้วยใบหน้า ในส่วนของงานบัญชีมีการพัฒนาโปรแกรมบัญชีระดับสากล เช่น ควิกบุ๊ค ซีโร่ เซน และซอฟต์แวร์อื่น ๆ ที่นำ เอ ไอ มาช่วยในการลงรหัส บันทึกบัญชี และจัดทำแบบฟอร์มภาษีอัตโนมัติ เพื่อความรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ มีความถูกต้องแม่นยำ สำหรับในประเทศไทยก็มีบริษัท แอคคีโว เทคสตาร์ทอัพ ที่นำ เอ ไอ เข้ามาพัฒนาโปรแกรมบัญชี แอคคูด ดอท ซีโอ เพื่อช่วยในการจัดการระบบบัญชีให้เป็นเรื่องง่ายขึ้น ซึ่งระบบจะทำการอัปเดตข้อมูลทุกครั้งหลังมีการบันทึกการใช้งาน ทำให้มีความปลอดภัยสูงอย่างไรก็ตามไม่ต้องกลัวว่า เอ ไอ จะมาแย่งงานของพนักงานบัญชี ตรงกันข้ามยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานให้รวดเร็วขึ้น ลดค่าใช้จ่าย ทำให้นักบัญชีมีเวลาไปพัฒนางานด้านอื่นไปพร้อมๆกัน เช่น ผู้ให้คำปรึกษาหรือวางแผนแนวโน้มการใช้งบประมาณของบริษัท ซึ่งกระบวนการคิดวิเคราะห์นี้มนุษย์ย่อมทำได้ดีกว่า
คลาวด์แอคเคานติ้ง คือระบบบัญชีออนไลน์แบบคลาวด์ นักบัญชีสามารถใช้ซอฟต์แวร์ การประมวลผลข้อมูล และการจัดเก็บข้อมูลต่าง ๆ ได้ตามความต้องการ ซึ่งปัจจุบันมีนักพัฒนาโปรแกรมสำเร็จรูปทางบัญชีบนคลาวด์ออกมามากมาย สามารถทำบัญชีออกใบกำกับภาษี ทำรายงานทางบัญชี หรือเรียกดูงบกำไรขาดทุน ได้ทุกที่ทุกเวลา ขอแค่มีอินเทอร์เน็ต พนักงานไม่จำเป็นต้องเข้าออฟฟิศทุกครั้ง ก็จัดการระบบบัญชีของบริษัทได้แล้ว ข้อดีที่สำคัญมากก็คือช่วยลดต้นทุน ไม่ว่าจะเป็นการวางระบบเครือข่าย ต้นทุนในการพัฒนาซอฟต์แวร์ ต้นทุนในการวางระบบบัญชี และเอกสารทางธุรกิจ นอกจากนี้ยังเลือกค่าเช่าบริการความต้องการของบริษัทได้ โดยไม่จำเป็นต้องอัปเกรดคอมพิวเตอร์
ไซเบอร์ ไซเบอร์ซีเคียวริตี้ ในขณะที่เทคโนโลยีช่วยสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์และบริการใหม่ๆ ของธุรกิจ แต่ก็มีกลุ่มคนประสงค์ร้ายที่ใช้เทคโนโลยีในทางที่ไม่ถูกต้องเพื่อขโมยข้อมูลหรือเข้ามาป่วนระบบการโจรกรรมข้อมูลทาง ไซเบอร์ สร้างผลกระทบอย่างรุนแรงต่อธุรกิจแต่หลายคนกลับมองว่าเป็นเรื่องไกลตัว แต่จริงๆ แล้วสาเหตุที่เกิดขึ้นมักมาจากความสะเพร่า ของผู้ใช้งานเอง ทำให้เสี่ยงต่อความมั่นคงในระดับองค์กร และการรั่วไหลของข้อมูลการใช้งานส่วนตัวการแก้ปัญหาจึงต้องอาศัยความร่วมมือ จากทุกฝ่ายเพื่อวางแผนป้องกันความเสี่ยงในฐานะนักบัญชีที่อาจ ไม่ได้มีความรู้เชิงลึก เกี่ยวกับระบบคอมพิวเตอร์ ก็สามารถตรวจสอบเบื้องต้นได้โดยตรวจสอบว่าบริการต่างๆ เช่น บริการ คลาวด์คอมพิวติ้ง ได้รับมาตรฐานสากล ซี เอส เอ หรือไม่ ไบโอเมตริก หากคุณเบื่อการพิมพ์พาสเวิร์ดทุกครั้งเมื่อใช้งานคอมพิวเตอร์หรือเข้าระบบการทำบัญชีของบริษัท ในอนาคตข้างหน้า ไบโอเมตริกหรือการยืนยันตัวตนด้วยระบบชีวภาพมีแนวโน้มว่าจะได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะปลอดภัยและสะดวกกว่าการใช้พาสเวิร์ดที่มีโอกาสถูกแฮ็กได้ง่าย หรือบางทีผู้ใช้ก็ลืมรหัสของตัวเอง ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดคือสมาร์ทโฟนได้นำเทคโนโลยีสแกนลายนิ้วมือมาใช้เทคโนโลยีไบโอเมตริก ยังสามารถยืนยันตัวตนผ่านการสแกนใบหน้า รูม่านตา หรือการยืนยันตัวตนด้วยเสียงพูด กลุ่มพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ